จัดไป อันนี้แค่เปิดมาดูนะ ยังรู้สึกประทับใจ ปลั๊กอันเดียวเนี่ยใช้ได้ 4 อุปกรณ์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟหม้อหุงข้าวหรือว่ากาต้มน้ำร้อนนะ และถ้าคุณมาต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังเยอะ ๆ แบบนี้ พอใช้ใช้ไปเนี่ยชุด circuit นะเขาจะตัดการจ่ายไฟทันที เพราะตัวปลั๊กเองเนี่ยเขาจะมี limit การจ่ายไฟที่ 10 แอมป์ 2,300 วัตต์ ส่วนช่อง USB ที่มีมาให้ 6 ช่องตรงนี้ คุณจะเอาไปชาร์จหูฟังชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบนี้นะเขาก็จะมีความปลอดภัยกับแบตเตอรี่ภายในอุปกรณ์ของเรา เขายังสามารถที่จะตั้งเวลาการปิดการจ่ายไฟได้มากถึง 24 ชั่วโมง คว่ำมันลงไป คือม่านนิรภัยเนี่ย ถ้าเราแหย่ขาเดียวนะไม่ว่าจะเป็นประแจหรือใดๆนะ เขาไม่สามารถจะแหย่ลงได้ คือเขาเลื่อนพร้อมกันทีเดียว 3 รู แบบนี้มันโคตรปลอดภัยเลยนะ แต่ละช่องเนี่ยเขาจะมีการหุ้มฉนวนป้องกันการลัดวงจรมาให้อย่างดี ตัวป้องกันไฟเกินไฟกระชาก ตัวนี้มันจะทำให้อุปกรณ์ที่มาต่อกับปลั๊กเข้าตัวนี้นะ มันปลอดภัย มันจะไม่มีอาการไฟเกินไฟกระชากเลย ตัวนี้เขาจะช่วยป้องกันไว้ เขาใช้ทองแดงเส้นเบ้อเร่อเลยทุกคนลองดูดิ ไม่ได้ไก่กาเอาสายแบบว่าเฮ้ยฉนวนหนาๆแต่ทองแดงด้านในน้อยๆบางๆนะเฮ้ยแบบนั้นนะไม่ปลอดภัย อันเนี้ยของจริงครับ ตรงปกไม่จกตา สายไฟปลั๊ก3ขาแบบ Type O นะ ให้มายาวถึง 5 เมตร เสียบไปแล้วเนี่ยมันจะกดไม่ลงเนี่ยมันจะหมดไปปลั๊กแบนเอียงปลั๊กนิดนึงให้เข้าม่านนิรภัยแบบนี้แล้วก็กดลงไป แล้วพอสแกนมอกเข้าไปนะเขาระบุรายละเอียดของปลั๊กไฟมาอย่างชัดเจน ASAKI แบรนด์นี้โคตรดีบอกเลยซื้อไปใช้แล้วคุ้มแน่นอน รับประกันให้คุณ 3 ปี จัดได้เลยครับในตะกร้าตรงนี้